วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันว่าทำไมศัตรูของคุณเขาถึงได้เกลียดชังคุณมากมายขนาดนี้ ทำไมศัตรูของท่านเขาถึงได้รู้สึก เกลียด เกลียดชังคุณเหลือเกิน เอ๋จะใช้เป็นไพ่ Oracle นะคะ ดู เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอรหังทิพะจักขุวิโส ทายิ อิติอรหังทิพะจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพะจักขุวิโสทายิ ทำไมศัตรูของคุณถึงได้ เล่นไม่เลิก คอยจองเวรจองกรรมคุณ ไม่หยุด ไม่หย่อน ทำไมศัตรูของคุณถึง มีพฤติกรรมเล่นไม่เลิก จองเวรจองกรรม จองเวรจองกรรมคุณแบบไม่หยุดสักทีอ่ะ เธอไม่เหนื่อยบ้างหรือไร ทำไมเขาถึงจองเวรจองกรรมคุณแบบ ไม่หยุดสักทีอ่ะ หรือคุณแบบ นมใหญ่กว่าอะไร <laughs> เซ็กซี่อะไรเงี้ย เล่าร้อน เซ็กซี่ บาดตาบาดใจ คุณต้อง อันนี้เป็นไพ่เตือนนะ คุณต้องระมัดระวังนะ ทำไมศัตรูของคุณเขาถึง เล่น ไม่ เลิก ใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่คู่รัก เขาก็อาจจะ คิดไปเอง คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอาการทางจิตก็ได้นะ เห็น เห็นคนอื่นเขารักกันแล้วแบบ เห็น เห็นคู่อื่นเขารักกันแล้วตัวเองอะ ทนไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เขาไม่มีคนมารักจริงใจอ่ะ คุณน่ะมีคนมารักจริงใจ คุณเป็นคนทำงานแล้วก็รู้จักคุณค่าของการออมเงินอ่ะ การที่เขาเล่นไม่เลิกเนี่ย เอ๋มองว่าการที่เขาเล่นไม่เลิกเนี่ย เอ๋มองว่าเป็นเพราะว่าคุณน่ะ มีคนมารัก เนี่ย เป็นคู่รัก คุณรู้จักคุณค่าของการออมเงิน บุคคลผู้นี้ สูญเสีย เนี่ย คนคนนี้เขาสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป บุคคลผู้นี้เขาได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป ในขณะที่ว่าคุณเนี่ย มีครอบครัว มีลูก การที่เขา เล่นไม่ เลิก ก็มันจะเล่นไม่เลิกก็เพราะว่ามันเป็นคนที่ เหมือนอยากเอาชนะอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่เอ๋ยังรู้สึกนะว่า คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนอะ แต่คุณอะ สวยกว่าเยอะ เซ็กซี่กว่าเยอะ แล้วคุณมีชื่อเสียง คุณเซ็กซี่ คุณมีชื่อเสียง ชีวิตของคุณน่ะ มีเทวดาคอย คุณน่ะ เนี่ยเห็นว่าคุณได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย คุ้มครองปกป้อง ไม่ว่าใครคิดร้าย คิดไม่ดี ก็ทำอะไรคุณ ไม่ได้หรอกอย่า แต่คนคนนี้ อันเนี้ยมันเป็นไพ่เจ้าของบ้านเตรียมปืน ไพ่ใบนี้แปลว่าการเตรียมพร้อมการระวังตัว แสดงว่าคนคนนี้ เขาเล่นไม่เลิก เป็นคนที่เล่นไม่เลิก เป็นคนที่นิสัย น่ากลัว เป็นคนที่เล่นไม่เลิกอ่ะ คุณต้องระมัดระวังคนคนนี้ให้มากนะ คนคนนี้พ่อแม่เขาอาจจะตายไปแล้ว แล้วก็ชีวิตของเขาเนี่ย ลำบาก ชีวิตของเขาอะลำบาก แต่คุณน่ะมีความมั่นคงมากกว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณน่ะไม่ควรไว้ใจนะ ไม่ควรไว้ใจอ่ะ ควรจะล็อกกุญแจหัวใจเลย อย่าเปิดใจให้คนไม่ดี ถ้าคุณเปิดใจให้คนไม่ดี คุณจะเดือดร้อน เขาจะเป็นคนที่เอาปัญหาวุ่นวายมาให้ เนี่ยเป็นความวุ่นวายเหมือนล่องแก่ง คนคนนี้อาจจะทำให้คุณมีคดี เรื่องของคดีความเข้ามา คุณน่ะเป็นคนที่มีคนเคารพยกย่องอ่ะเยอะ คุณน่ะมีลูกมีคนยกย่องคุณน่ะเยอะ บุคคลผู้นี้ จะทำให้คุณเดือดร้อนนะ เหมือนคุณน่ะเล่นกับไฟ เวลาโยนขึ้นไปอ่ะ เมื่อคุณไม่ระวังมันก็จะทำให้หน้าคุณแหกได้ คนคนนี้เป็นคนที่ จะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ คุณต้องระวังให้มาก ให้มากๆเลยนะ โอ้ชัดเลย เพราะว่า ก็เขาเป็นคนที่ ชอบชอบเอาชนะ เขามองคุณน่ะไม่ได้มองคุณแบบเป็นเพื่อนนะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็น ศัตรู เป็นคู่ชกเป็นคู่มวย เป็นเป็นคู่แข่ง ที่ต้องคอยห้ำหั่นและเอาชนะให้ได้ เขารู้ว่าคุณอ่ะหาเงินเก่งอ่ะโคตรจะรวยอ่ะ คุณเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองนะหัวใจของคุณเนี่ยนะ มันโดน ค้อนอ่ะทุบ คุณเป็นคนรวย คุณเป็นคนที่ไม่เปิดใจที่จะรักใคร แต่คุณเป็นคนที่รักลูกมาก คุณไม่เปิดใจให้ใคร แต่คุณเปิดใจให้เด็กคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนี้เป็นคนที่คุณรักมาก คุณอะไม่สนใจหรอกว่าใครจะเกลียดใครจะชอบคุณคุณต้องการที่จะทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ เนี่ยเหมือนกับหาเงินได้เยอะแยะเลยเพราะว่าจะเอาเงินไปเลี้ยงลูกคือจุดประสงค์ของคุณอะคือคุณรู้ว่าคนคนนี้ คุณรู้ว่าคนคนนี้มันเป็นคนไม่ดี แต่คุณก็ไม่รู้เหตุผลหรอกว่า คุณรู้ว่าคนคนนี้มันเป็นคนไม่ดีแต่คุณไม่รู้เหตุผลว่า ทำไมมันถึงได้จองเวรจองกรรมเล่นไม่เลิกคุณไม่รู้ คุณไม่รู้ว่าทำไมมันถึงจองเวรจองกรรมเล่นไม่เลิกแต่สิ่งที่คุณรู้ก็คือว่าคุณอยากจะทำหน้าที่ของคุณให้ดี เพราะหน้าที่ของคุณก็คือนั่นคือการการเป็นพ่อคนการเป็นแม่คน หน้าที่ของคุณคือการเลี้ยงลูก แล้วก็มาดูเพิ่มนะคะ เนี่ยเขาไม่ชอบคุณเพราะว่าคุณน่ารักอ่ะเนี่ย ไพ่ใบเนี้ย Pretty Girl อ่ะคุณเป็นคน น่ารักอ่ะแล้วคุณก็รวยด้วยเนี่ยมีบ้านหลังเบ้อเร่อเลย คุณเป็นคนที่หน้าตาน่ารัก คุณหน้าตาสวย หน้าตาหล่อ มันไม่ชอบคุณก็เพราะว่าคุณอ่ะมีใบหน้าที่น่ารักคุณรวยแล้วเขาก็รู้สึกว่าพ่ายแพ้ แพ้ในความงาม เนี่ยไพ่ใบนี้เขาเรียก trap trap เนี่ยมันแปลว่ากับดัก ในรูปก็เป็น ชาวไร่กำลังวางกับดักจะจับนกพิราบไปทำพิราบทอดกรอบ เพราะว่าบุคคลผู้นี้เนี่ยนะ มันเป็นมันเป็นคนโรคจิต คือคุณอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพวกแบบผู้หญิงน่ารักนะ เป็นแบบเหมือนผู้หญิงช่างฝันน่ะ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่ามีบ้าน เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่มีฐานะ คล้ายๆกับ คุณ คุณเป็นคนหน้าตาน่ารัก คุณเป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารัก คุณเป็นผู้ชายหน้าตาน่ารัก แล้วคุณก็รวยด้วย คุณหน้าตาน่ารัก แล้วคุณก็รวย แล้วทางเนี้ยเขาก็สู้ไม่ได้ เขาสู้ไม่ได้ เพราะเขารวยสู้ไม่ได้ แล้วความที่ว่ามันสู้ไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยเป็นการวางกับดักอ่ะ จะจับนกมาลง เนี่ย จะเอาไปทำพิราบน้ำแดง พิราบทอดกรอบ เป็นการวางกับดักอ่ะ ก็คือเอาอาหารมาโรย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 แล้วทำเป็นกรงอ่ะ แล้วก็นั่งรอว่าเมื่อไหร่มันจะมีนกโง่ๆมาติดกับ บุคคลผู้เนี้ย เขาก็มองว่าคุณอ่ะ โง่ เขามองว่าคุณน่ะโง่ แต่จริงๆคนที่โง่อ่ะ คือคนที่มีกิเลสตัณหาราคะในจิตใจมากจนตัวเอง กลายเป็นโรคจิต กลายเป็นคนขี้อิจฉา เขาจะจับไปกินทำไมเหรอ นกตัวหนึ่งมานั่งรอทั้งวัน มานั่งรอนกทั้งวันเพื่อที่ จับนกตัวหนึ่งอ่ะ ไปทำทอดกรอบอ่ะ มันอิ่มเหรอ ใน ในแม่น้ำในทะเลปลาเยอะแยะเอาแหไปเหวี่ยงอ่ะ ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ปลามากินแล้ว อันนี้จะมานั่งรอทำไม รอ รอนกมาติดกับกับดัก คนคนนี้เขาอ่ะมีแผนนะ เนี่ยมีแผน อันนี้เป็นไพ่ messenger นะ เป็นบุรุษไปรษณีย์อ่ะ เออ คนคนนี้อาจจะอยากเนี่ยส่ง messenger มาหาคุณ อันนี้เป็น งานเทศกาลคาร์นิวัล งานเทศกาลน่ะ เป็นงานที่แบบ เป็นคนที่ไปเที่ยวตามงานเทศกาลน่ะ เช่น คริสต์มาส Jingle bell Jingle bell Jingle bell หรอ อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องระวังคนคนนี้นะ เขาอาจจะส่ง messenger มาชวนคุณไปเที่ยวงานปีใหม่ งานลอยกระทง ลอยกระทง คริสต์มาส ปีใหม่ วาเลนไทน์ ฮาโลวีน เป็นคนที่มีแผนการร้ายอยู่เต็มพุงอ่ะ โดยที่ว่าคุณก็เป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนน่ารัก ความน่ารักของคุณเนี่ย มันทำให้ คนบางคนเนี่ย อิจฉา แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมีชื่อเสียงด้วยเนี่ย เป็นคนประสบความสำเร็จในการทำงานอย่างมาก แล้วก็ได้ไพ่คิวปิดอ่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วเป็นคนที่มีคนมาชอบเยอะอ่ะ ใครๆเห็นใครก็ชอบ แล้วก็มีคนที่แบบเนี่ย มีทำงานเก่ง มีคนมาชอบเยอะ มีคนมาหา มีคนที่ชื่นชมคุณอ่ะ แล้วคุณก็ได้รางวัลด้วยเนี่ย เป็น เป็นมหาดเล็ก คุณเป็นคนที่ได้ถ้วยรางวัล มันก็เลยแบบเหมือนผีบ้าเนี่ย เป็นผีบ้า เขาต้องการทำให้คุณโชคร้าย ทำให้คุณดวงตก แต่คุณไม่ต้องมากลัวไปหรอก เพราะว่าคุณน่ะหันหลังให้คนคนนี้ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่หมายถึงอะไรรู้ไหม การเขียนจดหมายโต้ตอบกลับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เนี่ย มันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกำลังเขียนจดหมายอยู่บนโต๊ะก็จะมี เนี่ย เป็นอ่าปากกาหมึกอ่ะ เหมือนคุณน่ะหันหลังให้เขาแล้วคุณก็เขียนจดหมายโต้ตอบอ่ะ cancel cancel ไม่มีอะไรจะพูด อย่ามายุ่งกับฉัน แล้วคนคนนี้มันโกรธคุณมากเลยนะเนี่ยไพ่ anger ความโกรธ เหมือนคุณน่ะ ปฏิเสธที่จะคุยด้วยอ่ะ เหมือนคนคนนี้อาจอยากจะชวนคุณไปเที่ยวอ่ะ แต่คุณปฏิเสธไปอ่ะ ว่าอยากจะอยู่กับบ้านเลี้ยงลูก มีธุระอะไรแบบเนี้ย จริงๆคุณน่ะ มีความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่มีความจำเป็นที่ต้องหลงกลเป็นเหยื่อ คนคนนี้เขาพยายามจะหลอกล่อให้คุณมาติดกับ เขาอาจจะเอาเงินมาล่อ ชวนคุณไปทำงานด้วย ชวนคุณเล่นแชร์ ชวนคุณเล่นแชร์ Forex สาม ดี ชวนคุณไปทำงานด้วย ช- ชวนคุณ ไปทำธุรกิจร่วมกัน อ้างว่าเขาจะทำให้คุณน่ะรวยขึ้น อ้างว่าเขาสามารถทำให้คุณรวยขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น ทั้งที่จริงๆคุณน่ะรวยอยู่แล้ว คุณรวยอยู่แล้ว เนี่ยไพ่โจร เพราะคนคนนี้เป็นคนที่แบบนิสัยขี้อิจฉา มีแต่แผนการร้ายอยู่เต็มพุง แล้วเขาก็โกรธคุณมากด้วยนะ ที่ว่าคุณน่ะ เนี่ยเป็นคนที่สมหวังในความรัก ได้แต่งงาน ได้มีลูก ในขณะที่ว่าตัวเขาเองเนี่ย ไม่มีใครมารักจริงใจ แล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับคนรัก มีปัญหาทะเลาะกับแฟน แต่คุณเนี่ยมี มีคนมารักจริงใจ ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย รักใครชอบใครก็ไม่สมหวัง คนที่เป็นเพศตรงข้ามที่เข้าหาเขาก็หวังแต่จะกอบโกย แล้วตัวเขาเองก็ไม่มีตังค์ด้วยเนี่ย ไพ่ไม่มีเงิน คุณน่ะเป็นคนมีเงิน คุณเป็นคนหน้าตาดี คุณมีเงิน คุณมีมรดก คุณมีทรัพย์สิน ในขณะที่อีกฝ่ายไม่มี การที่คุณน่ะ ลดตัวไปคุยกับคนแบบนี้มันก็เป็นความอันตรายแล้ว เพราะคนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่หวังดีกับใครหรือเจตนาดีกับใคร เพราะคนคนนี้เขาไม่ได้คิดดีอะไรกับใครเลย คือในสมองของเขาเนี่ยมีแต่แผนการร้ายอยู่เต็มพุงแล้วเขาก็ไม่ได้คิดดีกับคุณ ถ้าคุณรวยแล้วคุณโสดไม่มีผัว เขาก็อยากจะหาผัวให้คุณ เพราะเขาอยากจะให้ อยากจะให้ อ่าคนในสังกัดของเขาเนี่ยปอกลอกเงินคุณให้ได้มากที่สุด บุคคลผู้นี้ไม่มีความจริงใจกับใคร แล้วเขาก็คิดแค่ว่าอยากจะหาผลประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้หวังดีอะไรกับใครด้วย มาดูบทสรุปนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเยอะมากเลยนะ เนี่ย บทสรุปเนี่ย คุณเป็นคน คุณเป็นคนแก่ที่ innocent น่ะ เหมือนกับว่า คุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะ เออ เป็นเหมือนแบบเฒ่าทารกอะไรเงี้ย เขาเรียกแบบเฒ่าทารกอ่ะ คือคุณเป็นคนที่ถึงจะแก่แล้วอ่ะ แต่คุณมีหัวใจ innocent น่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม แล้วเมื่อคุณอ่ะเจอกับความเจ็บปวดเนี่ย คุณอ่ะ อันนี้เป็นเงาเนี่ย พระพุทธรูป เมื่อคุณผ่านประสบการณ์ที่เจ็บปวดน่ะ คุณจะเข้าทางธรรมได้ คุณเป็นคนจิตใจดี เมื่อคุณผ่านประสบการณ์ที่เลวร้าย เมื่อคุณเจอสิ่งที่มันทำให้คุณเนี่ย แทบตายทั้งเป็นเนี่ย คุณอ่ะเข้าถึงธรรมะได้ เป็นคนตื่นธรรม ส่วนหนึ่งอ่ะ คุณอ่ะมีนางฟ้านะ คุณมีเทวดาประจำตัวที่มีพลังมาก แล้วคุณเองอ่ะเป็นคนที่แบบมีองค์ด้วยนะ เวลาคุณหลับเนี่ย คุณสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณสามารถทำบุญ เป็นรูปผู้หญิงนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้สัมภเวสีผีตายโหงอ่ะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนพิเศษที่ฟ้าส่งมา คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดาคอยให้การปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าใครอ่ะก็ทำอันตรายคุณไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ทำอันตรายคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครอง โชคชะตาเนี่ย จะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่คิดร้ายคุณเนี่ยนะ เขาก็ทำอะไรคุณได้บ้างไม่ได้บ้าง คนที่อยากจะเอาชนะคุณน่ะ เขาก็ยัง ยังมีความพยายามที่จะ ลุยสู้ต่อ ไพ่บอกว่าให้คุณมองโลกในแง่ดีนะ ให้คุณมองโลกในแง่ดี เพราะว่า ถ้าคุณมองโลกในแง่ร้ายเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ไม่มีความสุข ให้คิดซะว่าเพราะคุณเนี่ยมีมีคนอยากจะเนี่ยแข่งขัน ให้คุณมองโลกในแง่ดีว่าคุณอ่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ ก็เลยมีคนมองคุณเป็นคู่แข่ง เพราะคุณเป็นคนเก่ง เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว เพราะคุณเป็นคนหน้าตาดี มันก็เลยมีคนอิจฉา เพราะคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ ก็เลยมีคนจ้องจะเล่นงาน เราอยู่ในยุคของกะลียุค กะลียุค เพราะฉะนั้นเนี่ย เราหนีไม่พ้นคนไม่ดี ยุคนี้เป็นยุคที่คนดีเนี่ย มันจะมีน้อยกว่าคนชั่วนะ เราอยู่ในช่วงของกาลียุค เพราะฉะนั้นเนี่ย คนดีเนี่ยจึงมักจะโดนรังแก แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณจะได้ถ้วยรางวัล คุณน่ะจะได้ถ้วยรางวัล คุณจะ มีถ้วยรางวัลและมีคนเนี่ย กดติดตามคุณเยอะแยะเลย คุณจะมีแฟนคลับเนี่ย คุณน่ะจะ ได้ถ้วยรางวัล คุณจะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงในโลกไซเบอร์ คุณจะมีคนกดไลค์กดติดตามเยอะแยะเลย จะมีคนกดไลค์กดติดตามคุณเนี่ยเยอะเลย คุณเป็นอัญมณีที่มีค่า คุณเป็นแบบเพชรแท้ คุณมีเหตุผลที่ดีนะ ในการที่จะ สู้ในอนาคตเนี่ย ธุรกิจของคุณเนี่ยจะออกดอกออกผล คุณจะรวยค่ะ ธุรกิจของคุณเนี่ยจะออกดอกออกผล คุณจะรวย คุณจะ มีความมั่งคั่ง คุณจะมีคนชื่นชมในความสามารถอะเป็นระดับโปรดิวเซอร์ คือคุณอะไม่ใช่คนธรรมดา คุณเก่งมากอะ ความที่คุณเก่งมากอะมันก็เลยมีคนเกลียดคุณมากด้วย คุณอะจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิท แล้วก็มีพลังพลังของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังของครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์ พลังของพระ พลังของครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์ พลังของพระสงฆ์ที่มรณะไปแล้วเนี่ย จะคอยปกป้องคุ้มครองคุณ คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้นน่ะ คุณจะเปลี่ยนแนวคิดในการใช้ชีวิตและ คุณจะไม่ยึดติดในสิ่งที่คนอื่นเขา ยัดเยียดให้คุณ คุณจะมี new vision คุณจะมีแนวคิดในการดำเนินชีวิต คุณจะไม่ยึดติดในสิ่งที่คน มองคุณ คุณจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ